สวัสดีชาว FC ช่อง Vios มือ2ถูกนะครับ วันนี้ผมเซลล์ธนะจะพามาดูคลัง Vios นะครับ บอกเลยว่าครับผมอยู่ที่สาขาหนึ่งนะครับ วันนี้จะพามาดู Vios ที่สาขาหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ บอกเลยว่าเรามี Vios ให้เลือกมากมายถึง 20-30 คันเลยนะครับ ใครสนใจนอกจาก Vios นะครับเรามีรถอื่นให้มากมายนะครับณที่แห่งนี้นะคือโรงหนึ่งนะครับ เรามีถึง3สาขามากมายที่รองรับรถให้นะครับ วันนี้จะพามาดู Vios นะครับ บอกเลยว่ามี Vios ให้เลือกถึง 1 2 3 4 6 คันนะครับ บอกเลยว่าที่จอดอยู่แค่ตรงนี้แถวหลังมี 6 คันนะครับ พาไปดูทีละคันว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ มาดูกันที่คันแรกนะครับ บอกเลยครับ คันนี้นะครับ สภาพเครื่อง VVTi Duo นะครับ บอกเลยว่าเป็นตัว J นะครับ สภาพห้องเครื่องโดยรวมก็โอเคนะครับจะพารีวิวแบบเร็วๆนะครับ บอกเลยว่าแห้งๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องให้ดูก็รู้นะครับว่า เครื่องแห้งๆแน่นๆแบบนี้นะครับ มาดู เม็ดน็อตแบบนี้นะครับ ไม่เคยขันนะครับคันนี้ด้านหน้าฝากระโปรง แบบนี้เลยนะครับ ไม่เคยขันรอบๆคันเลยนะครับ จะพาไปดูไวนะครับ เรามี 6 คันวันนี้ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงทีละคันนะครับ คันนี้นะครับบอกเลยครับ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ เป็นตัว J ปี 2016 นะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยๆ สภาพนี้โฉมใหม่แล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยเป็นปี 2017 นะครับแต่โฉมใหม่แบบนี้เลยนะครับ คันนี้ สวยๆ แบบนี้นะครับ พาไปส่องภายในสักนิดนึงนะครับ ด้านนี้นะครับ ภายในของคันนี้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังรถนะครับ บอกเลยสภาพสีรถโดยรวมถือว่าโอเคนะครับ แบบนี้เลย ดูคันต่อไปนะครับท่านผู้ชม ดูคันนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวต้องขอ อ่านใบป้ายก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งลูกค้ามั่วนะครับ คันนี้ก็สวยๆเหมือนกันนะครับ บอกเลยครับว่าคันนี้ ขออนุญาตหยิบใบมาอ่านนะครับ พาส่องด้านในด้วย นี่นะครับ หน้าเล่มของรถคันนี้เลยครับ ลำดับที่2เลยนะครับ ใครซื้อคันนี้ไปบอกเลยว่าคุณไม่ได้เป็น2รองใครนะครับ นอกจากเพชรยนต์นะครับ กับเจ้าของรถคนเก่านะครับ คันนี้นะครับบอกเลย เป็นตัว 1.5J ปี 2017 นะครับ 379,000 ราคาเท่าคันตะกี้เลยนะครับ แต่ว่าคันตะกี้เป็นปี 2018 นะครับ ท่านผู้ชมบอกเลยว่าสภาพไม่แพ้กันเลยนะครับ 2 คันนี้ นะครับ ด้านใน เป็นยังไงครับ เบาะผ้าสีดำเดินได้มานะครับ ยังไม่ยุบไม่แฟบนะครับ คันนี้ผมบอกเลยเอี่ยมๆไม่มีจมน้ำนะครับ ด้านล่างด้านในด้านบน แบบนี้นะครับ บอกเลยเดี๋ยวดูข้างหลังนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ดูที่ด้านฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ฝากระโปรงนะครับ บอกเลยว่าเราจะพามาดูเม็ดน็อตนะครับเขา ไม่เคยขันนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพเม็ดน็อตเขาแบบเดิมเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูนะครับ สัญลักษณ์ toyota ยังอยู่นะครับ เสียงฝากระโปรงนี่แน่นๆเลยนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าไม่ได้เคาะไม่ได้ทำสีมาเคาะด้านเมื่อกี้เคาะด้านในนะครับ ฟังนะครับ เราไม่ได้เก็บฝากระโปรงมานะครับแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าสภาพรถ เดิมๆโอเคเครื่องคันนี้นะครับแห้งๆเหมือนกันนะครับ VVTi นะครับ Duo คันนี้นะครับมอกองอยู่ ตรงคางตรงไหนก็ยังไม่เคยทำเขาเรียกเก็บมาเลยนะครับ เราไม่ย้อมแมวให้ท่านลูกค้านะครับรถทางเพชรยนต์บอกเลยว่าซื้อรถกับทางเราไปสบายใจได้นะครับรถเราไม่มีย้อมแมวไม่มีจับต่อแล้วก็ไม่มีรถจมน้ำมาขายท่านผู้ชมนะครับต่อไปนะครับมาดูคันนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นโฉมเก่านะครับ บอกเลยว่าไม่แพ้คันเมื่อกี้แน่นอนเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องเขาก่อนนะครับ สภาพแบบนี้นะครับท่านผู้ชม มอกองอยู่นะครับ บอกเลยเม็ดอาร์เม็ดน็อตจุดต่างๆ ยังอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ สวยๆท่านผู้ชมเป็นไงครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่แพ้โฉมใหม่แน่นอนครับ ลองมาแค่โฉมเดียวนะครับ สภาพยางด้านหน้ายังใหม่ๆห้องเครื่องแห้งๆนะครับ VVTi ไม่มีดูโอนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพน้องก็ไม่แพ้คันเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวไปดูป้ายราคาครับท่านผู้ชมว่าราคาเท่าไหร่ครับคันนี้ คันนี้นะครับเป็นตัว 1.5e นะครับ ขอดูอีกทีนึง ปี 2014 นะครับ ราคาน้องนะครับ อยู่ที่ 39,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครกำลังมองหารถเก๋งไปใช้งานนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่แพ้คันเมื่อกี้เหมือนกันเลยนะครับ บอกเลยว่าสภาพเขาเนี่ย พูดไงเลยครับว่าในยุคก่อนเนี่ยคันนี้ก็สภาพแบบพร้อมใช้งานแบบนี้เลย ไม่แพ้รถขนาดกลางเลยนะครับคันนี้ราคาเท่าอีโคคาร์ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับคันต่อไป คันนี้นะครับเป็นโฉมใหม่แล้วนะครับ วนมาดูป้ายนิดนึงครับ นี่ครับท่านผู้ชม ป้ายเขานะครับ 369,000 บาทเป็นปี 2017 เองนะครับคันนี้โฉมใหม่นะครับ บอกเลยว่า สวยๆ เครื่องยนต์ VVTi Duo นะครับสำหรับด้านหน้าของห้องเครื่องเขาก็เอี่ยมๆแบบนี้ เม็ดน็อตเม็ดค้างของเขาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เม็ดน็อตนะครับไม่เคยขันอย่างนี้เลยนะครับฝากระโปรงไม่เคยขันนะครับบอกเลยว่าสภาพรถโดยรวมนี่ใหม่มากจริงๆนะครับเห็นป้ายเขียวๆไหมครับอย่าไปสนใจครับติดจองเรามีให้เลือกอีกนะครับใครชอบรุ่นนี้แบบนี้ผมโทรมาหาผมเลยนะครับเรามีให้เลือกมากมาย หลายคันมากนะครับบอกเลยว่าสภาพรถโดยรวมโอเคนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างคันนี้ถือว่าโอเคนะครับด้านหลัง แบบนี้เลยนะครับท่านใดที่บอกว่าตัวโฉมเก่าเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ภายในดูนะครับเดี๋ยวผมพาวนไปดูใหม่นะครับต้องขออภัยด้วย คันนี้ดูป้ายราคากันแล้วนะครับเดี๋ยวดูภายในด้านหลังไปแล้ว ภายในนะครับ เหมือนคันเมื่อกี้นะครับ เป็นเบาะผ้าเดินด้ายสีส้มมานะครับ สภาพเบาะใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าของเขาเนี่ยใหม่ดีทุกคันเลยไหมครับทางเพชรยนต์ของผมเนี่ยรถไม่มีตัดต่อกอไม้จมน้ำนะครับ แบบนี้ พวงมาลัยสามก้าน เครื่องเสียงรองรับ USB AUX เกียร์ CVT 7 ระดับมีชุบโครเมียมแล้วตรงโคนนะครับ แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยเอา คันนี้นะครับ เป็นปีเท่าไหร่นะ 2017 นะครับ 369,000 ถูกกว่าคันปกรี2คันแรกนะครับ ไป 10,000 นะครับ บอกเลยไม่แพ้กันแน่นอนคันนี้จบไป1คันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูคันนี้เลยครับ Vios คันนี้ ไปดูนะครับ เป็นสีขาวนะครับ เป็นปีอะไรเนี่ยท่านผู้ชม 1.5 E ปี 2018 นะครับ ราคาอยู่ที่ 425,000 บาทนะครับ เพราะว่าน้องเป็นสีขาวนะครับ บอกเลยว่า ของเขาเนี่ย สวยกว่าคันอื่นเลยนะผมถ้าให้ผมเชียร์นะ ผมบอกเลยคันนี้สภาพสีนี่สดกว่าคันสีบอลเงินแน่นอนนะครับ เป็นสีขาวนะครับมาดูกันเลย เม็ดฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยขันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมดูได้ จุดเม็ดอาร์คเม็ดอะไรต่างๆ ดูได้เลยนะครับ บอกเลยว่าของเขานี่เดิมๆแท้ๆทั้งคันนะครับ ของเราสภาพรถทุกคันเราใส่ใจในการเลือกซื้อมานะครับ เพราะว่าเราอะไม่อยากให้ลูกค้าต้องได้รับสินค้าที่ห่วยแตกนะครับ เพราะว่าเราเป็นร้านมือหนึ่งของมีนบุรีนะครับ เราไม่ยอมให้ชื่อเสียงของบริษัทเราต้องมาเสียหาย เพราะว่าความมักง่ายในการซื้อรถขายรถของเรานะครับ เราทำตรงนี้เป็นอาชีพนะครับ บอกเลยว่าทางบอสเราใส่ใจในทุกรายละเอียดของรถนะครับ เราจะเอารถดีๆมาขายท่านผู้ชมนะครับ รถบ้าน รถโดนยึดอะไรครับ เราไม่ได้เอารถที่ชนหนักจมน้ำมาขายนะครับ คันนี้เป็นไงครับด้านหน้าของเขาก็สวยๆแบบนี้แม็ก6ก้านสีเทานะครับ แบบนี้ ราคา 450,000 ขออภัยครับ 425,000 บาทนะ ไม่แพงจริงๆนะครับท่านผู้ชมแบบนี้เลยด้านหลังของเขาสวยๆเลยเห็นไหมครับเรียงๆมีทั้งวีออสมีทั้งมากมายนะครับของเรา อย่างนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ก็สวย ไม่แพ้คันเมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดภายในให้ดูนิดนึงครับเดี๋ยวหาว่าไม่เปิดให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ดูต่อคันต่อไปครับคันสุดท้ายแล้วนะครับผมบอกเลยว่าไม่ได้ท้ายสุดแค่นี้นะครับ ที่เพชรยนต์มีให้เลือกอีกหลายคันนะครับ จะเป็นวีออสหรือรุ่นไหนก็มีอีกนะครับ ไม่ได้มีแค่นี้นี่แค่โรงเดียวนะครับ มาดูคันนี้เลยนะครับ1026นะครับ ทะเบียนบอกเลยว่าปีพศ ไม่ต่างจากปีเมื่อกี้แน่นอนครับท่านผู้ชม เป็นปี 2017 นะครับ ราคาถูกแบบนี้นะครับ 369,000 บาทนะครับ บอกเลยว่าลดราคาระดับอีโคคาร์แต่ได้รถไซส์กลางไปใช้เนี่ยคุ้มจริงๆนะครับ รถขนาดใหญ่ ออปชั่นมาครบแบบนี้นะครับ คันนี้บอกเลยว่าสีรอบคันเนียนๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมดูห้องของห้องเครื่องของเขานะครับ แห้งๆนะครับ สภาพเม็ดอาร์คของเขาหมอกอเม็ดน็อตของเขาเนี่ยโอ้โห สวยๆกันไปเลยครับท่านผู้ชมเดิมๆแบบนี้ของแท้ของเดิม เราไม่ได้ย้อมแมวท่านผู้ชมดูแน่นอนนะครับ แบบนี้เลยโอ้โห ท่านผู้ชมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจ Toyota Vios นะครับ บอกเลยว่ารีบโทรเข้ามาผมนะครับ ทางร้านเรามีให้เลือกมากมายนะครับ จะเอาเป็นยาริส รถเจ็ดที่นั่งรถตู้นะครับ เรามีหมดทุกรูปแบบนะครับ ท่านใดสนใจครับ ขอแค่มีใจโทรเข้ามานะครับ แค่เข้ามาลองรถก็ได้นะครับ ผมก็ชอบใจนะครับ เข้ามาลองขับลองคุยกับผมเผื่อว่าผมเหงาเงี้ยท่านผู้ชมดูคลิปผมแล้วบอกเออไอ้หนุ่มนี่มัน พูดอยู่คนเดียวเลยมาคุยกับมันที่ร้านหน่อยเงี้ยได้นะครับ ผมบอกเลยท่านผู้ชม ก็วันนี้นะครับ จบกันไปสำหรับช่อง v ีออสมือ2นะครับ ฝาก v ีออสทั้ง 6 คันไว้ในดวงใจด้วยครับสำหรับวันนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมพามาดูรถ v ีออสแบบนี้อีกนะครับ บอกเลยว่ามีเท่าไรใส่กันหมดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ